สวัสดีค่ะเด็กๆก็กลับมาพบกับครูยี่ในรายวิชาสุขศึกษาเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เราก็จะเรียนในเรื่องของโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ แล้วก็โรคเอดส์นั่นเองนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาดูความหมายของคำว่าโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ นักเรียนรู้ไหมคะว่าโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์คืออะไรแล้วเกิดขึ้นได้ยังไง โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ หรือที่เราเรียกกันทั่วไปว่ากามโรคนะคะ ก็คือโรคที่ติดต่อจากคนหนึ่งสู่อีกคนหนึ่งนั่นเองนะคะ โดยการร่วมเพศทางอวัยวะเพศ ปากแล้วก็ทวารหนักนั่นเองนะคะ คนทุกวัยเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทั้งผู้ชายผู้หญิงก็สามารถติดโรคติดต่อนี้ได้นะคะ คนที่ติดโรคนี้กันมากที่สุดนะคะ ก็คือช่วงวัยรุ่นนะคะ อายุประมาณ 15-24 ปีนั่นเองนะคะ โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์นะคะ เกิดจากเชื้อโรคหลายชนิดนั่นเองนะคะ ที่เข้าสู่ร่างกายเรา อย่างเช่น โรคเชื้อแบคทีเรียนะคะ ซึ่งเป็นโรคที่รักษาหายแต่เป็นซ้ำได้ถ้าได้รับเชื้ออีก อย่างเช่นพวกซิฟิลิส หนองใน หนองในเทียม แผลริมอ่อน กามโรคต่อม และท่อน้ำเหลือง หรือที่เราเรียกว่าฝีมะม่วงนั่นเองนะคะ หรืออาจจะเป็นเชื้อไวรัส นะคะ ซึ่งรักษาไม่หายขาด เช่นพวกโรคเริม หูดงอนไก่นะคะ ก็จะเกิด เป็นลักษณะของแผลเป็นติ่งน่าเกลียดนั่นเองนะคะ หรือจะเป็นพวกราแล้วก็โปรโตซัวนั่นเองนะคะ อย่างเช่นราในช่องคลอดและพยาธิช่องคลอดนะคะ ซึ่งบางครั้งอาจจะเป็นโรคนี้ได้โดยไม่มีเพศสัมพันธ์ก็ได้นะคะ โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์กับเอดส์ไม่ใช่โรคเดียวกันนะคะ แต่ติดต่อได้ทางเดียวกันคือการมีเพศสัมพันธ์สำหรับโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์บางโรคก็เหมือนโรคเอดส์ที่สามารถถ่ายทอดสู่รุ่นลูกขนาดอยู่ในครรภ์และติดต่อทางเลือดได้ นั่นก็คือ HIV และซิฟิลิสนั่นเองนะคะ ก่อนอื่นนะคะครูก็จะมีคำถามนะคะ อยากจะถามนักเรียนว่าถ้ามีเพศสัมพันธ์โดยไม่ป้องกันจะเกิดอะไรขึ้น นักเรียนลองคิดดูสิ ถ้าเรามีเพศสัมพันธ์โดยที่เราไม่ป้องกันเนี่ย จะเกิดอะไรขึ้น ก็ จะ ติดได้ทั้งโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์แล้วก็โรคเอดส์ใช่ไหมคะ หรืออาจจะตั้งครรภ์โดยที่เรายังไม่พร้อม ดังนั้นถ้าเป็นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ นักเรียนก็ควรที่จะตรวจเอดส์ด้วย เพราะว่าถ้าเป็นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์จะเสี่ยงในการติดเชื้อ HIV มากขึ้น 5-9 เท่านั่นเองนะคะ ถ้ามีอาการหรือสงสัยว่าติดโรคต้องทำยังไงวันนี้ครูมีคำตอบนะคะก็คือให้นักเรียนเนี่ย รีบไปพบแพทย์เพื่อตรวจรักษายิ่งรักษาให้เร็วก็จะยิ่งดีรับประทานยาให้หมดหรือฉีดยาครบถ้วนและไปตรวจรักษาตามที่แพทย์กำหนดแม้อาการจะดีขึ้นเพื่อรักษาให้หายขาดโดยจะไม่ลุกลามและไม่ดื้อยาไม่ควรซื้อยามากินเองโดยไม่ไปพบแพทย์นะคะ เพราะว่าเราไม่รู้อาการโดยแท้จริงถ้าเราไปพบแพทย์แพทย์ก็จะตรวจวินิจฉัยแล้วก็ทราบถึงสาเหตุของโรคที่เราเป็นนะคะก็จะได้รักษาให้ทันนะคะทุเลาอาการลงนั่นเองนะคะอาจจะไม่หายขาดแต่ก็อาจจะทุเลาลงนะคะหรืออาจจะหายก็ได้เนาะ ต่อไปนะคะ เรามาดูโรคเอดส์กันบ้างโรคเอดส์คืออะไรนะคะก็คืออาการของภูมิคุ้มกันบกพร่องนั่นเองนะคะเป็นระยะสุดท้ายของการติดเชื้อไวรัส HIV โดยจะทำให้ระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายเราเนี่ยถูกทำลายจนไม่สามารถต้านทานโรคต่างๆได้ซึ่งระดับภูมิคุ้มกันของร่างกาย วัดจากจำนวนเซลล์เม็ดเลือดขาวนะคะชนิดหนึ่งที่เรียกว่า CD4 นั่นเองนะคะ หากผู้ป่วยติดเชื้อหรือผู้ป่วยไม่ได้รับการรักษาจะทำให้ผู้ป่วยเนี่ยเสียชีวิตได้ดังนั้นผู้ที่มีพฤติกรรมเสี่ยงต่อการติดเชื้อเช่นมีเพศสัมพันธ์โดยไม่สวมถุงยางอนามัยควรเข้ารับการตรวจเลือดหากพบการติดเชื้อและรักษาได้เร็วกินยาต่อเนื่องสม่ำเสมอจะสามารถมีชีวิตยืนยาวตามปกติได้นะคะโรคเอดส์ปัจจุบันนี้เขามียารักษานะคะ แต่อาจจะไม่หายแต่ว่าจะทำให้เราเนี่ยมีชีวิตยืนยาวได้นะคะถ้าเทียบโรคเอดส์กับโรค มะเร็งนะคะมะเร็งจะค่อนข้างเสียชีวิตง่ายกว่าโรคเอดส์เพราะว่าโรคเอดส์มียาต้านมีด้วยความที่เทคโนโลยีทางการแพทย์ตอนนี้นะคะปัจจุบันนี้ถึงจะรักษาไม่ได้แต่ก็สามารถยื้อชีวิตของเราให้ได้นานกว่าปกตินั่นเองนะคะก็จะ ทำให้เราเนี่ยมีชีวิตอยู่ได้นานกว่าโรคมะเร็ง อีกนะคะ แต่ครูก็ไม่ได้สนับสนุนให้ติดโรคเอดส์นะคะอันนี้แค่บอกคร่าวๆเนาะว่าโรคเอดส์เนี่ยถ้าเรารักษาได้ทันท่วงทีนะคะก็จะทำให้เราเนี่ยมีชีวิตยืนยาวได้นะคะ เชื้อ HIV นะคะนักเรียนก็จะสามารถติดต่อได้3ทางนะคะก็คือ ทางเพศสัมพันธ์นะคะ การรับเชื้อจากเลือด และการถ่ายทอดเชื้อจากแม่สู่ลูกนะคะ ซึ่งมีวิธีป้องกันโดยการสวมถุงยางอนามัยทุกครั้งที่มีเพศสัมพันธ์ ไม่ใช้เข็มแล้วก็หลอดฉีดยาร่วมกับผู้อื่นนะคะ และขอรับการปรึกษาจากเจ้าหน้าที่สาธารณสุขก่อนมีบุตรนั่นเองนะคะ หากเรารู้ตัวว่าเราเป็นโรคเอดส์หากเรารู้ตัวว่าเราเป็นโรคเอดส์นะคะ แต่เราอยากมีบุตรนะคะ เราก็ควรที่จะไปปรึกษาสาธารณสุขก่อนนะคะ เพราะว่าถ้าเราปรึกษาได้ถ้าเราไปปรึกษานะคะ ลูกที่จะเกิดมาเนี่ยค่ะ มีโอกาสที่จะไม่ติดเชื้อ HIV นั่นเองนะคะ ดังนั้นนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้ติดเชื้อหรือผู้ป่วยระยะใดนะคะ หากได้รับการรักษาเร็วก็จะสามารถมีสุขภาพดี สามารถเรียนทำงานและอยู่ร่วมกับครอบครัวและสังคมได้ โดยสมาชิกในครอบครัวเพื่อนชุมชน สถานศึกษาและที่ทำงานนะคะ ไม่ควรที่จะรังเกียจกีดกันแบ่งแยกผู้ที่ติดเชื้อ และผู้ป่วยนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูผลเสียของโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์กันบ้างนะคะ โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์เนี่ยก็จะมีผลเสียเลยก็คือ 1 นะคะ มีอาการที่ทำให้เราเนี่ยทรมานและรักษา ไม่ดีก็จะดื้อยาได้นั่นเองนะคะ 2 นะคะ บางโรคก็จะลุกลามทำลายอวัยวะที่สำคัญทำให้ร่างกายเราเนี่ยพิการแล้วก็ตายนั่นเองนะคะ หรือจะทำให้เป็นหมันหรือตั้งครรภ์นอกมดลูกนั่นเองนะคะ 3 นะคะ บางโรคอาจจะติดไปถึงลูกในครรภ์ทำให้ลูกเราเนี่ยตายหรือพิการได้นั่นเอง 4 นะคะ บางโรคทำให้เป็นติ่งงอกนะคะ หรือรอยแผลเป็นน่ารังเกียจที่อวัยวะเพศ อย่างเช่นพวกหูดงอนไก่พวกเริมอย่างนี้นะคะ 5 นะคะ เสียเวลาเสียเงินค่ารักษานะคะ 6 นะคะ ก็คือนำโรคไปติดคนที่เรารักนั่นเองนะคะ การป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์นะคะ ก็คือหลีกเลี่ยงการมีเพศสัมพันธ์ในวัยเรียนเมื่อไม่พร้อมนะคะ ที่จะมีเพศสัมพันธ์ก็ให้ปฏิเสธ หรือหลีกเลี่ยงการอยู่ในสถานที่ลับตาคน 2 ต่อ 2 นะคะ หาก หลีกเลี่ยงไม่ได้ก็ให้ป้องกันโรคและการตั้งครรภ์โดยใช้ถุงยางอนามัยอย่างถูกวิธีทุกครั้งที่มีเพศสัมพันธ์นั่นเองนะคะ นักเรียนคะวันนี้นะคะครูก็มีคลิปวิดีโอนะคะเกี่ยวกับโรค HIV หรือโรคเอดส์นะคะ มาให้นักเรียนได้ดูนะคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ
บทที่ 2 2.1 ความรู้เรื่อง HIV และ AIDS วัตถุประสงค์การเรียนรู้ 1. รู้ความแตกต่างระหว่างเชื้อ HIV กับ AIDS 2. รู้ว่าเชื้อ HIV ติดต่อกันทางใดได้บ้าง 3. รู้ระยะการดำเนินของโรค 4. รู้ความหมายของ CD4 และไวรัลโหลด 5. รู้จักยาต้านไวรัส HIV กับ AIDS ต่างกันอย่างไร HIV ย่อมาจาก Human Immunodeficiency Virus หมายถึงเชื้อไวรัสที่ทำลายระบบภูมิคุ้มกันของคน เป็นสาเหตุให้เกิดอาการภูมิคุ้มกันบกพร่อง ถ้าไม่รีบรักษาด้วยยาต้านไวรัส ร่างกายจะอ่อนแอลงเรื่อยๆ และมีโรคฉวยโอกาสทำให้เป็นโรคเอดส์ได้ครับ เอดส์ย่อมาจาก Acquired Immunodeficiency Syndrome เป็นอาการของภูมิคุ้มกันบกพร่อง เป็นระยะที่ระบบภูมิคุ้มกันถูกทำลาย จนไม่สามารถต้านทานโรคต่างๆ ได้ทำให้รับเชื้อโรคฉวยโอกาสได้ง่ายครับ เราเรียกระยะนี้ว่าเอดส์ HIV และ AIDS สามารถติดต่อได้ 3 ช่องทาง 1. การมีเพศสัมพันธ์แบบไม่ป้องกัน 2. การใช้เข็มฉีดยาและกระบอกฉีดยาร่วมกับผู้ที่มีเชื้อ HIV ครับ 3. จากแม่สู่ลูก ถ้าแม่ไม่กินยาต้านไวรัสป้องกัน แต่ถ้าอยากรู้ว่าพฤติกรรมหรือสถานการณ์ใดมีโอกาสติดเชื้อ HIV ก็ต้องใช้การประเมินความเสี่ยงที่เรียกว่า QQR ซึ่งต้องมีปัจจัยครบทั้ง 3 ข้อ ถึงจะสรุปได้ว่ามีความเสี่ยงครับ วิธีการประเมินความเสี่ยงต่อการติดเชื้อ HIV หรือเรียกว่า QQR โดย Q แรกมาจาก quantity หมายถึงปริมาณเชื้อ ซึ่งการรับเชื้อ HIV ต้องได้รับปริมาณมากพอ ซึ่งเชื้อ HIV จะพบมากในน้ำคัดหลั่งต่างๆ ของร่างกายครับ ได้แก่ เลือด น้ำเหลือง อสุจิ น้ำในช่องคลอด น้ำนม แต่ในน้ำลาย น้ำมูก อุจจาระ ปัสสาวะนั้น มีปริมาณเชื้อไม่มากพอที่จะทำให้ติดเชื้อได้ครับ Q ที่ 2 Quality คุณภาพเชื้อ หมายถึงเชื้อ HIV ที่ถ่ายทอดเชื้อได้ คือเชื้อที่อยู่ในร่างกายมนุษย์เท่านั้น เชื้อที่อยู่นอกร่างกาย เช่น บนพื้น หรืออยู่ในสัตว์อื่นๆ เช่นยุง ไม่สามารถติดต่อได้ครับ R มาจาก Route of Transmission ช่องทางการติดต่อ หมายถึงช่องทางออกของเชื้อ HIV อวัยวะเพศชายหรือหญิง หรือทวารหนัก หรือบาดแผลของผู้ที่มีเชื้อ HIV และช่องทางเข้าของเชื้อ HIV เช่น อวัยวะเพศชายหรือหญิง หรือทวารหนัก หรือบาดแผลของผู้รับเชื้อ HIV จากตัวอย่างพฤติกรรมหรือสถานการณ์เหล่านี้ ขอเลือกประเมินความเสี่ยง QQR มาเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆทำความเข้าใจ 2 สถานการณ์ด้วยกัน คือการให้เพื่อนยืมที่ดัดขนตา และการใช้มีดโกนต่อๆกันครับ สถานการณ์แรก การให้เพื่อนยืมที่ดัดขนตา เมื่อพิจารณาปัจจัยทีละข้อ เริ่มจาก R Route of Transmission หรือช่องทางการเข้าออกของเชื้อนั้น การใช้ที่ดัดขนตาร่วมกัน ไม่ทำให้เกิดช่องทางการเข้าออกของเชื้อจึงไม่มีความเสี่ยงในปัจจัยนี้ สถานการณ์ที่ 2 การใช้มีดโกนต่อๆกัน ถ้าใช้มีดโกนแล้วไม่มีบาดแผล หรือทำความสะอาดมีดโกนก่อนใช้ทุกครั้ง จะถือว่าไม่มีความเสี่ยงครับ แต่ถ้ามีดโกนมีการใช้ต่อกัน โดยไม่ทำความสะอาด มีเลือดที่สดใหม่ติดใบมีด แล้วนำไปใช้ต่อจนมีบาดแผลเกิดขึ้น จะถือว่ามีความเสี่ยง เพราะมีปัจจัยเสี่ยงครบทั้ง 3 ข้อได้แก่ 1. ช่องทางเข้าออกคือบาดแผล 2. คุณภาพคือความสดใหม่ของเลือด 3. ปริมาณ คือเลือดอาจมีปริมาณไวรัสมากพอต่อการติดเชื้อ แต่อย่างไรก็ตาม นี่ก็เป็นเพียงการประเมินความเสี่ยงต่อการติดเชื้อเท่านั้นนะครับ ถ้าต้องการทราบผลการติดเชื้อ มีวิธีเดียวก็คือการตรวจเลือดเท่านั้นครับ การดำเนินของโรคหลังจากได้รับเชื้อมาตั้งแต่วันแรก จนกระทั่งในช่วง 1-3 เดือนแรก เชื้อไวรัสจะค่อยๆเพิ่มจำนวนสูงขึ้น แต่ช่วงนี้จะไม่มีอาการอะไรที่สามารถบ่งชี้ได้ว่าติดเชื้อ HIV ครับ ช่วงนี้จึงเรียกว่าระยะไม่มีอาการ ผู้ติดเชื้อจำนวนมากอยู่ในระยะนี้ และไม่ทราบว่าตนเองติดเชื้อ เมื่อมีเพศสัมพันธ์ก็จะถ่ายทอดเชื้อไปสู่คู่ได้ครับ วิธีเดียวที่จะรู้ว่าติดเชื้อ HIV หรือไม่ก็คือการตรวจเลือดเท่านั้นครับ หากไม่เข้ารับการตรวจรักษา ภูมิคุ้มกันของผู้ติดเชื้อ HIV ก็จะถูกทำลายลดลงไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเข้าสู่ระยะที่มีอาการ ซึ่งอาจจะใช้เวลา 5-10 ปีต่อมา กรณีนี้ก็แล้วแต่ภูมิคุ้มกันของผู้ติดเชื้อ HIV แต่ละคนด้วยนะครับ ซึ่งระยะนี้ภูมิคุ้มกันของผู้ติดเชื้อจะลดลงจนทำให้ติดเชื้อโรคฉวยโอกาสได้ง่าย เช่น วัณโรคปอด เริม งูสวัดฝ้าในปาก และถ้าหากไม่เข้ารับการรักษา ก็จะติดเชื้อโรคอื่นๆเพิ่มขึ้นอีก เช่น ปอดอักเสบ วัณโรคนอกปอด ไวรัสขึ้นจอประสาทตา เชื้อราขึ้นสมอง ตุ่มคัน และสุดท้าย เสียชีวิตด้วยโรคติดเชื้อฉวยโอกาสเหล่านี้นั่นเองครับ แต่ถ้าหากผู้ติดเชื้อ HIV เข้ารับการรักษาด้วยยาต้านไวรัส ก็จะสามารถควบคุมปริมาณไวรัส HIV ไม่ให้เพิ่มจำนวน และยังทำให้ภูมิคุ้มกันหรือว่า CD4 ยังคงอยู่ในระดับที่สูงพอ ที่จะป้องกันไม่ให้เกิดการติดเชื้อโรคฉวยโอกาสต่างๆ ได้ และถ้ายิ่งรักษาเร็วเท่าไหร่ก็ยิ่งมีผลดีต่อสุขภาพของผู้ติดเชื้อ CD4 คืออะไร CD4 เป็นเม็ดเลือดขาวชนิดหนึ่ง ที่เป็นตัวหลักในการกำจัดเชื้อโรค และสร้างสารภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายต่อสู้กับเชื้อโรค ซึ่งเราตรวจนับจำนวนเม็ดเลือดขาวชนิด CD4 เพื่อดูภูมิคุ้มกันของร่างกาย โดยทั่วไปคนปกติมี CD4 จำนวน 700 ตัวต่อเลือด 1 cc ขึ้นไปครับ แต่ถ้ามีจำนวน CD4 น้อยกว่า 500 ตัวต่อเลือด 1 cc จะถือว่าภูมิคุ้มกันของร่างกายบกพร่อง Viral Load หรือ VL คืออะไร Viral Load คือปริมาณเชื้อไวรัส ซึ่งหมายถึงปริมาณเชื้อ HIV ในเลือด การเพิ่มขึ้นของ Viral Load จะบ่งบอกถึงการเพิ่มจำนวนของเชื้อ HIV ที่รวดเร็วขึ้น เป็นผลให้ความเสียหายของระบบภูมิคุ้มกัน ก็ยิ่งสูงขึ้นตามไปด้วยครับ HIV Acute Infection การติดเชื้อ HIV ระยะเฉียบพลัน ในช่วง 2-3 สัปดาห์แรกของการติดเชื้อ HIV เรียกว่าระยะเฉียบพลัน ปริมาณเชื้อจะสูงมาก CD4 จะลดลงอย่างรวดเร็ว และเป็นช่วงที่สามารถส่งผ่านเชื้อ HIV ให้ผู้อื่นได้มาก เมื่อร่างกายปรับสภาพได้ ภูมิคุ้มกันก็จะกดเชื้อไวรัส ให้มีปริมาณลดลง และเพิ่มจำนวน CD4 ให้สูงขึ้นทำให้ร่างกายไม่ปรากฏอาการเกี่ยวกับเอดส์หลังจากนั้น CD4 จะค่อยๆ ถูกเชื้อ HIV ทำลาย และลดจำนวนลง ซึ่งแต่ละคนมีความช้าเร็วต่างกัน เมื่อ CD4 ถูกทำลายอย่างต่อเนื่อง การดำเนินของโรคจะเริ่มมีโรคฉวยโอกาสปรากฏขึ้น คนผู้นั้นจะได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นโรคเอดส์เมื่อถึงเวลานี้ตัวช่วยที่จะกดปริมาณไวรัสให้ต่ำลง คือการรักษาด้วยยาต้านไวรัสครับ เมื่อติดเชื้อ HIV แล้วสามารถรักษาได้ด้วยยาต้านไวรัสทันทีในทุกระดับ CD4 โดยกินยาต้านไวรัสให้เร็วที่สุด ไม่จำเป็นต้องรอให้มีอาการแสดง และกินยาต้านไวรัสให้ตรงเวลาอย่างต่อเนื่อง สม่ำเสมอ จะช่วยลดปริมาณไวรัส HIV ในร่างกายให้ต่ำลง และเพิ่มระดับภูมิคุ้มกันให้สูงขึ้นทำให้สุขภาพดีขึ้น ลดการเจ็บป่วยจากการติดโรคฉวยโอกาส ผู้ติดเชื้อ HIV สามารถทำงานได้ เรียนได้ ใช้ชีวิตได้อย่างปกติ และป้องกันการถ่ายทอดเชื้อ HIV สู่ผู้อื่นได้ครับ
สำหรับวันนี้นะคะครูก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันนะคะในสัปดาห์ต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ